สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ป้าวารีจะมาทำซุปฟักทองที่ป้าปลูกเองนะคะ ทำซุปฟักทองใส่ไก่ เนื้อไก่เนื้ออกไก่นะ ก่อนอื่นต้องมาหั่นไก่แล้วก็เดี๋ยวป้าวารีจะเอาไปหมักนะคะ ไม่ต้องพิถีพิถันหรอกค่ะ หั่นเดี๋ยวเราก็ต้องไป เดี๋ยวเราต้องเอาซุปไปปั่นนะคะ หั่นไปเลย หั่นเป็นลูกเต๋าไปเลยค่ะ วิธีการหมักนะคะ ป้าวารีก็ใส่เกลือค่ะ นี่นะ ป้าวารีก็จะใส่เกลือลงไป ใส่พริกไทยค่ะ ทำซุปใส่พริกไทยเยอะหน่อย พริกไทยค่ะ ป้าวารีใส่ผงคนอร์นะคะ เดี๋ยวป้าวารีจะใส่แป้งไปนิดนึงค่ะ แป้งนะคะเนี่ย แล้วป้าก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะ เพื่อทำการค้นค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ป้าวารีล้างมือแล้วนะ เอาเนื้อไก่ลงไปค่ะ แล้วก็ทำการขยำเลย พอเข้ากันดีแล้วก็เอาฝามาปิด แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้ป้าวารีก็กำลังจะเอาฟักทองมาหั่นนะคะ เนี่ยฟักทองของเราเองที่ปลูกไว้ที่สวนนะ เพื่อนๆจำได้เนาะ เนี่ยวันนั้นน่ะที่ป้าวารีพาไปเก็บกัน โอเค ป้าวารีก็จะเอาลูกนี้นะ เนี่ยลูกนี้ค่ะ เดี๋ยว นี่ เอาลูกนี้ เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดก่อน เดี๋ยวมาหั่นกัน ป้าวารีก็ได้ล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันว่า ฟักทองเขาจะแก่ไหม เนี่ยลูกนี้ออกท้ายสุดเลยนะคะ เนี่ยเขาออกช้ากว่าเพื่อนหมดเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ เพื่อนคะเขายังไม่แก่เลยค่ะ แต่ป้าวารีก็จะทำซุปเหมือนเดิมนะคะ แต่เนื้อเขาดีมากเลยดูค่ะเพื่อนคะ นี่ก็คือลูกสุดท้ายเลยเนี่ย แล้วเขาก็จะลูกเล็กกว่าเพื่อนเลยค่ะ มาดูนะคะว่าป้าวารีจะทำซุปอาจจะน่าทานไหมคะ แล้วรอดูว่าเขาเนื้อเขาจะมันไหมเนาะ เดี๋ยวมาหั่นกันนะคะ หั่นแบบไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเนี่ยป้าวารีก็ได้ปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูตอนป้าวรีหั่นเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่เต็มกำมังเลย ก็คงไม่ทำทั้งหมดค่ะ เดี๋ยวจะแบ่งสักครึ่งหนึ่งนะ เก็บไว้ในตู้แช่นะ เอาไว้ทำรอบหน้าอีก โอเค เดี๋ยวป้าวรีจะ ต้มน้ำแล้วค่ะ ป้าวรีต้มน้ำแล้วนะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ อันนี้ป้าวรีก็ทำแบบฉบับของป้าเองนะคะเพื่อนๆนะ ปลูกเอง ทานเองค่ะ ใส่พริกไทยไปนิดนึงพริกไทยขาวนะคะ เนี่ยพริกไทยขาวนะ ใครจะใช้พริกไทยดำก็ได้ค่ะ ป้าวรีชอบใส่ ไอ้ พริกไทยนะ พอเราใส่เกลือลงไปแล้วป้าวรีก็จะใส่ หอมค่ะ ไม่ต้องไปปรุงอะไรมากหรอกค่ะ เนี่ยป้าวรีใส่แค่นี้ แล้วรอให้น้ำเดือดนะคะ แล้วก็ จะเอาฟักทองมาลง ในขณะที่ว่าเรารอให้ น้ำซุปของเราเดือดนะ ป้าวรีก็จะมาแบ่งฟักทองใส่ถุงไว้นะคะ เดี๋ยวเอาไปแช่ freezer นี่แหละต้องใช้ถุงสำหรับ แช่แข็งนะคะ นี่ค่ะ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะ นี่เดี๋ยวป้าวรีก็ เอาไปเข้า ตู้แช่ก่อนนะ น้ำเดือดประมาณนี้ก็เอาฟักทองลงเลย ถ้าจะถามว่าเอ๊ะทำไมต้องเอาฟักทองลงก่อนอ่ะทำไมไม่เอาไก่ลงไปก่อนล่ะ ฟักทองมันสุกยากค่ะ ฟักทองของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ นี่เราก็ใส่ไก่ลงไป ไก่ที่เราหมักไว้เมื่อสักพักนะ ป้าวรีใส่ลงไปหมดเลยค่ะ เพราะว่ากลัวว่าฟักทองเขาจะไม่มันนะ เพราะว่าเขายังอ่อนอยู่อ่ะ พอใส่ไก่ลงไปแล้วก็ ยุ่มๆให้เขาจมไปนิดนึงนะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งค่ะ วันนี้ฝนตกค่ะเพื่อนค่ะ ฝนตกทุกวันไม่ใช่วันนี้ค่ะ ตกทุกวันเลย ออกไปทำอะไรไม่ได้ที่สวนแล้วก็มาทำซุป ร้อนๆทานกันนะคะ เพื่อนอาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมป้าวรีใส่เครื่องปรุงน้อยจัง ระวังนะคะ เดี๋ยวเขาจะเค็ม เพราะว่า เราได้ปรุงตอนเราหมัก ไก่ไปแล้ว ถ้าเราไปใส่เยอะๆ เดี๋ยวเค็มมันแก้ไม่ได้นะคะ เวลาทานแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเราต้องการเค็มอีก เราก็สามารถใส่เกลือได้นะ เสร็จแล้วป้าวรีก็ใส่โถลงไปนะคะ เมื่อกี้นี้ปั่นไปลืมค่ะ ลืมว่าจะต้องตั้งกล้องอะ ปั่นลงไปค่ะ อ้าวเสร็จแล้วค่ะ เอาละค่ะป้าวรีก็เทใส่ ค่ะป้าวรีก็ได้ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็คือซุป ฟักทองที่ป้าวรีปลูกเองนะหลังจากที่ แบ่งแล้วนะคะแบ่งใส่ถ้วย2ถ้วยสำหรับ ป้าวรีแล้วก็สำหรับคุณลุงนะคะแล้วที่เหลือนี้เราก็แบ่งใส่ในนี้นะคะไว้ให้เขาเย็นตัว แล้วเราก็สามารถปิดฝานะคะปิดฝา แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นเอาไว้กิน
แล้วค่ะเพื่อนๆคะ
ในมื้อต่อไป อันนี้คือซุปฟักทองที่ป้าวารีปลูกเอง นะคะไปเลยค่ะมัมกันเลย